รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่กล่าวถึงความเคลื่อนไหวของผมให้สัมภาษณ์นักข่าวที่ถามเรื่องความเป็นไปได้ในการชุมนุมขับไล่รัฐบาลว่าหากจำเป็นจะลงถนนครั้งสุดท้ายในชีวิตซึ่งผมกับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นัดหมายจะไปยื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลให้มีดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ระหว่างไทยกัมพูชาให้โปร่งใส การนัดหมายได้เปลี่ยนเวลาจากวันที่สองมาเป็นวันที่เก้าวันจันทร์หน้าไม่ใช่จันทร์นี้นะครับท่านผู้ชม คุณภูมิธรรมได้ตอบโต้อย่างนี้ครับขอให้คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเพราะวันนี้ประชาชนเดือดร้อนค่อนข้างมากการปิดเมืองหรือการชุมนุมเหมือนรอบสิบปีที่ผ่านมาใครถูกใครผิดยังไม่ต้องพูดถึงก็ได้แต่ผลเสียหายกับประเทศชาติมันรุนแรงเหลือเกิน อยากให้คำนึงถึงตรงนี้มากๆคุณภูมิธรรมครับยังไม่ได้ทันประกาศนัดชุมนุมอะไรเลยก็เริ่มตีตนก่อนไข้แล้วไม่รู้คุณภูมิธรรมพูดแบบนี้จงใจหมายความว่าอะไรแต่สังคมก็น่าจะดูออกผมอยากให้ท่านรองภูมิธรรมย้อนวันที่นำประชาชนในนามพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่คุณภูมิธรรมกล่าวว่าให้ว่าไปตามกฎหมายถ้าคุณภูมิธรรมเคารพกฎหมายก็ย่อมรู้ว่าศาลพิพากษายกฟ้องการชุมนุมที่สนามบินไปแล้วว่าพวกผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่นิดเดียว ในทางกลับกันนายคุณคือคุณทักษิณชินวัตรถูกระบุในราชกิจจานุเบกษาสารภาพผิดว่าทำอะไรผิดไปบ้างกับประเทศชาติทำความเสียหายแก่ประเทศชาติจากคดีทุจริตสามคดีคดีปล่อยกู้เอ็กซิมแบงก์คดีหวยบนดินคดีแก้สัมปทานเอื้อประโยชน์ให้ชินคอร์ปแม้จะได้รับการลดโทษจากแปดปีเหลือเพียงหนึ่งปี แต่คุณทักษิณก็ไม่ยอมติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวทำไมท่านรองภูมิธรรมไม่พูดถึงมันบ้างล่ะ ถ้าคนที่เห็นทุจริตไม่ออกมาเรียกร้องชาติบ้านเมืองจะเสียหายขนาดไหนจากการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมือง ชอบนักอ้างเสียงคะแนนในการเลือกตั้งผมมีหนึ่งร้อยสี่สิบเสียงเหมือนกับพรรคประชาชนบอกผมมีเท่านี้เสียงคุณภูมิธรรมคุณยอมรับมาว่าการลงคะแนนเสียงในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยนั้นมันมีประชาธิปไตยแค่สี่วินาทีผมพูดมานานแล้วคือวันที่คุณได้บัตรคุณกาแล้วคุณพับแล้วคุณเดินแล้วคุณไปหยอดคุณนับหนึ่งถึงสี่นั่นแหละสิทธิของคนลงคะแนนเสียงหมดแล้ว หลังจากนั้นแล้วคุณไม่มีสิทธิ์อะไรอีกต่อไปคุณจะโกหกอะไรเขาเพื่อหลอกเขาใช้เวลาสี่วินาทีลงกาบัตรให้คุณคุณหลอกได้เขาก็อาจจะเชื่อคุณ แต่หลังจากนั้นแล้วเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าคุณหลอกเขา เอาละเรามาเล่าเรื่องชั้นสิบสี่กันให้ฟังนิดหนึ่งผมไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่แต่คุณหาเรื่องคุณเองที่ผ่านมาคุณรับใช้คุณทักษิณมาตลอดชีวิตเอาตัวเข้าแลกเลยสุดลิ่มทิ่มประตูแต่สิ่งที่ทำเหมือนตัวตลกอย่างเช่นคุณกรณีคุณทักษิณไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวตั้งแต่เดินทางกลับมาประเทศไทยวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่ใช้อภิสิทธิ์ เดินทางออกจากเรือนจำขึ้นไปพักที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจผ่านไปหนึ่งร้อยแปดสิบวันได้พักการลงโทษออกไปพักที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ไม่เข้าเรือนจำคุณภูมิธรรมต้องรู้นะ ถ้าคุณถามประชามติถามความเห็น Opinion Poll ของคนไทยทั่วประเทศผมเชื่อว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเขาไม่เชื่อหรอกว่าป่วยจริง ทีแรกถามถึงร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับพรรคก้าวไกลที่ทำให้พรรคคนชั้นพรรคคนที่อยู่ชั้นสิบสี่ได้อานิสงส์ด้วยคุณภูมิธรรมคุณไขสือคุณพูดว่าท่านทักษิณอยู่ชั้นสิบสี่หรือผมไม่ทราบคุณพูดถึงอะไร ก็ ถูกนำไปล้อเลียนทำนองเขารู้กันทั้งบ้านในเมืองชั้นสิบสี่หมายถึงที่ไหนใครอยู่ที่นั่นมีแต่คุณคนเดียวที่ไม่รู้ พอคุณทักษิณได้รับการพักโทษวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันหกสิบเจ็ดคุณก็อ้างว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงได้ไงเส้นเอ็นไหลขาดคนอายุหกสิบปีใช้ชีวิตอยู่นานเส้นเอ็นจะขาดตัวเองก็เป็นต้องผ่าตัดมันยุ่ยมันเปื่อยไปหมดต้องอยู่โรงพยาบาลห้อยแขน หกเจ็ดเดือนกว่าจะกลับมาได้และยังบอกว่าคนเจ็บป่วยให้กำลังใจเขาบ้างเถอะอย่าไปมองว่าเขาสร้างภาพโอ้โห คุณทำคุณพูดเนี่ยคุณลืมข้อเท็จจริงคุณบอกว่าคุณเคยเป็นแล้วคุณต้องห้อยแขนหกเจ็ดเดือนแต่ถ้าผมจำไม่ผิดคุณทักษิณห้อยแขนอยู่ไม่ถึงเดือน ไม่ถึงสิบสี่วันด้วยซ้ำในที่สาธารณะนะแต่พอกลับเข้าบ้านคุณไม่ได้ห้อยแขน คุณรู้ไหมที่คุณพูดหรือบริวารทักษิณพูดว่าทักษิณเป็นเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยสังคมเขาล้อเลียนแบบคนนินทาหมาดูถูกเพราะอะไรเพราะตอนออกจากโรงพยาบาลตำรวจมาได้มีการใส่เฝือกอ่อน ที่หมอเขาเรียกว่าชาวบ้านเรียกว่าปลอกคอ หลังจากนั้นไม่ถึงเดือนตอนออกจากบ้านไปเชียงใหม่ใส่ใส่ถอดถอดตอนไปปล่อยปลาปลูกต้นรวงผึ้งที่อ่างเก็บน้ำหนองเขียวห้วยหยากเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนายคุณเดินปลอคุกเข่าปลูกต้นไม้ได้คล่องเหมือนไม่ใช่คนป่วยภายหลังไม่มีแล้วเฝือกอ่อนปลอกคอเหมือนว่าคงรำคาญเลยทำตัวเหมือนคนปกติ แต่ที่ผ่านมามีคนพูดทางการคุณทักษิณสามคนไปกันคนละทิศคนละทางคนหนึ่งบอกว่าป่วยจนวิกฤตจนไม่มีเสียงอีกคนบอกกระดูกหักอีกคนคือคุณบอกว่าเอ็นเปื่อยยุ่ยไปหมดแล้วที่คนไม่เชื่อว่าป่วยจริงเพราะว่าขนาดข้อมูลการรักษานายคุณแค่สังคมถามว่าป่วยเป็นอะไรยังไม่เปิดเผยตามรายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินอกจากนี้โรงพยาบาลตำรวจอ้างว่าเป็นข้อมูลต้องปกปิดเป็นความลับแล้ว นายคุณยังเซ็นเอกสารลงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมไม่ยอมให้เปิดเผยข้อมูลส่งข้อมูลหรือสำเนาข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลจริงๆมันไม่น่าจะทำให้ลึกลับซับซ้อนจนทำให้สังคมก็เคลือบแคลงสงสัยไปจนถึงวันนี้เรื่องต่อมาคุณภูมิธรรมพยายามฟอกขาวให้กับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีเกี่ยวกับโครงการจำนำข้าวศาลพิพากษาจำคุกห้าปีไม่รอลงอาญาด้วยการนำสื่อมวลชนไปที่โกดังเก็บข้าวสิบปีจังหวัดสุรินทร์นำข้าวที่เก็บสิบปีมาหุงโชว์กินต่อหน้าสื่อกินนิดๆหน่อยๆเป็นพิธีการไม่ได้กินหมดจานหวังการันตีว่าข้าวเก็บสิบปีกินได้ก่อนเปิดประมูลข้าวสองโกดังสุดท้าย เหมือนแสดงนัยยะว่าโครงการรับจำนำข้าวไม่ได้เกิดความเสียหายเป็นการปูทางให้นางสาวยิ่งลักษณ์กลับประเทศไทยตามรอยพี่ชายใช่หรือเปล่าคุณภูมิธรรมทั้งที่ความจริงแล้วโครงการรับจำนำข้าวสร้างความเสียหายวงการข้าวอย่างมหาศาลจากปริมาณข้าวกว่า สี่หมื่นสี่พัน ตันมูลค่ากว่า เจ็ดแสนล้านบาทรัฐบาลถัดมาต้องตั้งงบประมาณเพื่อทยอยใช้หนี้หลายปีส่วนข้าวที่เก็บไว้นานมีสภาพเหลืองผ่านการอบยากำจัดมอดทุกสองเดือนมาเป็นสิบปีเคยจัดประมูลไปแล้วก็มีคนไม่เอาคนก็เริ่มสงสัยว่าข้าวปลอดภัยหรือไม่เพราะคนทั่วไปแค่ข้าวเก่าเหม็นสาบก็ไม่กล้ากินแล้ววันนั้นถ้าจำไม่ผิดข้าวที่คุณทานต้องซาวน้ำถึงสิบห้าครั้งสิบห้าครั้งถึงมาหุงได้ ด้วยเหตุนี้สื่อสำนักหนึ่งเอาข้าวไปให้อาจารย์ออสดรวีรชัยพุทธวงศ์ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พิสูจน์ก็พบว่าข้าวนั้นเป็นสารมีสารก่อมะเร็งไม่ควรรับประทานแต่เจอประเด็นการเมืองลุกลามทางแลบดรวีรชัยเลยประกาศขอยุติการตรวจสอบข้าวกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็บอกข้าวสิบปีทำความสะอาดเอามอดแมลงออกกินได้คุณค่าทางโภชนาการไม่ต่างกว่าข้าวใหม่นอกจากจะสับสนแล้วสังคมยังไม่เชื่อคุณเองพูดว่าไงครับผมกินแล้วไม่มีปัญหาอะไรแต่เอาให้ทุกคนสบายใจคิดว่าอย่าคิดอะไรมากไปกว่านี้เพราะเอาของที่อยู่ในโกดัง ซึ่งเป็นของรัฐบาลมาจัดการให้ได้เงินกลับมาให้มากขึ้นอยากให้เกิดการประมูลอย่างนี้ดีกว่าตอนประมูลห้าบาทเป็นของเน่าข้าวสิบปียังทำได้ก็ต้องกลับไปทบทวนและคิดกันใหม่ภูมิธรรมครับผมคิดว่ากินแล้วไม่มีปัญหากินแค่กี่คำที่บอกว่าอย่าคิดอะไรไปมากกว่านี้ผู้บริโภคเขาคิดนะ เพราะข้าวสภาพแบบนี้เม็ดเหลืองอ๋อยแบบนี้คนดีๆที่ไหนเขากินกันที่ตลกที่กว่านี้คือการประมูลข้าวสิบปีพบว่าบริษัทที่ให้ราคาสูงสุดสามรายไม่ผ่านคุณสมบัติหนึ่งในนั้นเป็นบริษัทเล็กๆทุนจดทะเบียนสองล้านบาทแต่ชนะประมูลข้าวไปด้วยมูลค่าเกือบสามร้อยล้านบาทพออคสองค์การคลังสินค้าไปตรวจสอบเชิงลึกพบว่าทั้งสามรายเกี่ยวข้องกับบริษัทที่มีคดีค้างเก่าเคยทำความเสียหายถูกอคสฟ้องในศาลปกครองคำถามว่าคุณจะจัดการประมูลทั้งทีทำไมไม่ตรวจสอบคุณสมบัติตั้งแต่ต้นเอาบริษัทนอมินีที่ประวัติด่างพร้อยมาแข่งกัน นี่คุณกำลังเล่นปาหีหรือเปล่า เมื่อเร็วๆนี้ยังมีเรื่องที่ผมตลกไม่ออกก็คือคดีสลายชุมนุมที่สถานีตำรวจภูธรตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ยี่สิบ ปีที่แล้ว มีคนเสียชีวิตถึง แปดสิบห้า ราย รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะจ่ายเงินเยียวยาไปแล้วชาวบ้านในพื้นที่ต้องหาคนที่รับผิดชอบมาดำเนินคดีจึงไปฟ้องต่อศาลจังหวัดนราธิวาสให้เอาผิดกับเจ้าที่รัฐศาลประทับรับฟ้องพร้อมออกหมายจับหนึ่งในจำเลยคือพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีสสบัญชีรายชื่อของพรรคคุณเองคุณภูมิธรรมขณะนั้นเป็นแม่ทัพภาคสี่ พอศาลประทับรับฟ้อง พลเอกพิสารก็หนีคดีไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งทั้งที่ คดีกำลังจะขาดอายุความปรากฏว่าสิบ ก่อนหมดคดีจะหมดอายุความสิบวันวันที่สิบห้าตุลาคมคุณภูมิธรรมเองออกมาแถลงข่าวที่รัฐบาลโชว์ใบลาออกพลเอกพิสารพร้อมกับยิ้มออกมาหน้าชื่นตาบานเหมือนก็ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยแล้วบอกว่าพลเอกพิสารได้ส่งตัวแทนมายื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยเหมือนเป็นการตบหน้าญาติผู้สูญเสียที่เขาต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมแทนที่รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยจะกระตือรือร้น กดดันให้คนในพรรคที่ถูกกล่าวหาต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม ที่ผมตลกไม่ออกคุณภูมิธรรมและประชาชนที่ติดตามเรื่องนี้เขาตลกไม่ออกพอคดีอาขาดอายุความในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปรากฏว่าหนึ่งในจำเลยคดีตากใบอย่างเช่นนายวิษณุเลิศสงครามปลัดอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครปฐมกลับโผล่มาทำงานเหมือนเดิมทั้งที่ก่อนหน้านี้หายตัวไร้ร่องรอยช่วงถูกออกหมายจับแถมพบว่าขาดราชการแค่หกวันยังไม่ถึงสิบห้าวันไล่ออกไม่ได้อีก มาถึงปัญหาการอ้างสิทธิในหลายทวีปทับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชาปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ไทยกัมพูชากัมพูชาไปขีดเส้นผ่าเกาะกูดออกครึ่งหนึ่งก่อนจะมีพระบรมราชโองการปี สองพันห้าร้อยสิบหก ประกาศกำหนดเขตไหล่ทวีปประเทศไทยด้านอ่าวไทยหากมีการเจรจายึดหลักกฎหมายทะเลสากล เป็นพระบรมราชโองการจากรัชกาลที่เก้านะครับคุณภูมิธรรมต่อมารัฐบาลทักษิณได้ทำ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่ เอาไว้ในปีนั้นนายทักษิณมีแนวคิดจะแบ่งผลประโยชน์จากก๊าซธรรมชาติกับกัมพูชาครึ่งต่อครึ่งกระทั่งกำลังมีการตั้งคณะกรรมการด้านเทคนิคหรือ เจ ที ซี ขึ้นมาเพื่อจัดสรรผลประโยชน์ร่วมกันทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชาคุณภูมิธรรมอ้างว่า เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไม่เกี่ยวเกาะกูดยืนยันว่าเกาะกูดจะเป็นของไทยไม่ต้องไปเจรจา เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ไม่ได้ไปตกลงอะไรกับใครแต่เป็นเรื่องยังไม่จบยังค้างไว้มาคุยกันถ้าคุยเรื่องผลประโยชน์ทางทะเลต้องมาคุยในดินแดนควบคู่กันไปด้วยมีปัญหาว่าเส้นแบ่งเดิมเป็นพื้นที่ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าของเกาะกูดอยู่แล้วแต่เป็นเส้นแบ่งเขตแดนที่เข้าไปอยู่ตามรอยหยักของเกาะดังนั้นการพูดคุยที่ค้างอยู่อยากจะลากเส้นตรงไม่ต้องไปวกเข้าเกาะกูดส่วนข้อเรียกร้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ นั้นมันจะไปยกเลิกอะไรยกเลิกสิ่งที่ไม่มีถ้ายกเลิกว่าไม่เสียเกาะกูดเกาะกูดก็เป็นของไทยอยู่แล้วจะไปยกเลิกทำไม แต่พอผู้สื่อข่าวถามว่ามีข่าวว่าทักษิณมีดีลลับกับสมเด็จฮุนเซนนายภูมิธรรมกับฉุนเฉียว ภูมิธรรมฉุนเฉียวมากบอกว่ามีดีลลับอะไรทางนั้นคนไม่มีบทบาทไม่มีหน้าที่จะเข้าไปดีลลับได้อย่างไงคณะกรรมการยังไม่ตั้งเลยยังโต้กลับประชาชนที่ไม่ไว้วางใจรัฐบาลว่ามีไม่กี่ส่วนผู้จนกระทบคนเกาะกูดกระทั่งวันต่อมายังกล่าวว่าการเจรจากัมพูชาต้องทำตามกรอบ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ อ้างว่าทำให้ข้อขัดแย้งเรื่องดินแดนจบโดยสันติวิธีถ้าไม่ทำตามกรอบนี้ก็จะเกิดสงคราม ที่หนักกว่านี้คุณภูมิธรรมครับในฐานะคุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกลับเป็นวอลเปเปอร์ให้นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารบอกว่ากองทัพเรือยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของไทย นายกอุ๊งอิ๊งก็กล่าวว่าไม่เป็นปัญหาเส้นที่กัมพูชาขีดกับเส้นประเทศไทยขีดไม่เหมือนกันแต่ที่กัมพูชาขีดไว้อ้อมเกาะกูดเราแล้วนายภูมิธรรมหรือคุณเสริมว่ามันเป็นขนมครกมันตลกอ่ะถ้าคุณดูท่านผู้ชมดูแผนที่แล้วคุณภูมิธรรมดูแผนที่คุณไม่รู้สึกตลกเหรอเกาะกูดอยู่ตรงนี้เส้นล้อมรอบเกาะกูดนี่มันเป็นการขีดเส้นแบบไหนวะในโลกนี้ไม่มีใครขีดแบบนี้ที่สำคัญใคร น่าสงสัยใครสั่งใครสอนนายกอุ๊งอิ๊งพูดแบบนี้นี่คือวีรกรรม